พอสสวัสดีกล้องหน่อยครับ
มันบอกว่ากูเต้นพอกินไม่ได้พอกินได้หมู
เดี๋ยวพอสสวัสดีกล้องหน่อย
ทำไมเฮียพอสเหมือนปลาปลาพีชมากเลยเฮียพอสรู้เปล่ายิ่งโตยิ่งเหมือน
สวัสดีมืออยู่ไหนลูก เดี๋ยว ดัง ใช่อุ้ยนี่นะคะ เนี่ย โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะหล่อมากเลยนะเนี่ย
ไม่ถ่ายให้โอเคโอเคถ่ายก้นใช่
ไอ้ตา
เฮ้ยอัมบ้า
ไหม
พิมพ์สวัสดีกล้องพี่แพรก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พิมพ์รู้สึกยังไงที่ได้มาเล่นกับออสการ์เมอร์
ดูนะคะ ดูช่องคุณวันดี Channel นะคะ
วันดีสิพามวลนะคะ โอ้ยหน้าพี่นุชสวยมากเลยถ่ายพี่นุช
ไม่ต้องมาประชดค่ะพี่นุชหน้าสดมากพี่แพรอย่ามาโม้กล้องพี่แพรยิ่งไม่มีเอฟเฟกต์ในช่องพี่นุชด้วยนะ
ได้ไหม
ใช่
กล้องพี่นุชเนี่ยหน้าสดก็ยังผ่านรอดตายนะกล้องพี่แพรเนี่ยยิ่งหน้าแต่งยังไม่ผ่านเลย
ไม่รู้ จุดกระยิ้มยก
กล้องมันไม่ให้นะคะท่านผู้ชม
กล้องพี่แพรเป็นกล้องธรรมชาติมากนะคะ
ธรรมชาติเกินไปธรรมชาติลง
ธรรมชาติเกือบลงโทษนะคะ
กล้องพี่แพรธรรมชาติลงโทษ
เกือบลงโทษ
ฉันอย่ามาถ่ายฉันเลยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำไมในกล้องตัวเองทำไมสวยกล้องคนอื่นไม่สวย
ก็มันเป็นที่กล้องนะคะ FC นุชดาวนะคะ
มันเป็นที่กล้องนะคะ
เป็นที่กล้องของแพรเองนะคะ เนื่องจากว่ากล้องของแพรมันไม่สวยนะ
ดูตัวจริงนุ่นดาวสวยมาก
ไม่ต้องได้แบบไม่เจอกันเลยเป็นทั้งสองคนสวย
ว้ายน่ารักเขาบอกว่าทั้งสองคนสวย
อะไรคะคุณ โอ้โหพี่เอาขนมอีกไหมลูก
พิมพ์ทำไมพิมพ์น่ารักอย่างนี้ลูก เอาขนมอีกไหมคะ พูดน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ตาย พี่เลี้ยงนนชมหน่อย
<laughs> จะเอาขนมมาทางบ้านมาให้เลย
ทั้งบ้านไม่พอ
ระวังตกระวังตก เล่นเบาๆลูก
ว้าว จับได้แอมมาเป็นฉลาม พยายาม
อย่ากล้าลืมสวัสดีช่องพี่แพรเลย
สวัสดีครับ
เฮียก้าบอกฉันจะสวัสดีช่องไหนดี มันเยอะไป
ไม่เยอะหรอกแค่สองคนเอง
โอ้ ย
พี่แพรเอาสัก3
ไม่
นาทีก็พอ
ว้ายเร็ว เย้ ไปขอขึ้นไปสิน้องเสือดาวทำไมไปนู่นเลย
โอ้ยเขียพิมพ์จำแม่นจังเลย รู้ว่าน้องเสือดาวใช่ น้องเสือดาวตกใจเสียงเราหรือเปล่า เราเสียงดังเกิน ขอโทษด้วยนะคะน้องเสือดาวมาเล่นกับพี่ๆเขาได้นะคะ แต่พี่เขาจะเสียงดังทั้งพี่เลี้ยงทั้งน้องเลยค่ะ
คนเลยเหรอ
ค่ะ อันนี้คือ
ฉลามมันมา
มาเล่นด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เป็นญาติกันค่ะคนนี้ใช่ค่ะ
เหรอ
เป็นญาติกัน อันนี้เป็นลูกของน้องสาวของพ่อน้องออสการ์ค่ะ
ไล่ กันหมดเลย คุณทำอะไรคะ
ค่ะ
ทำอะไรคะคุณไปทำไมข้างบนคุณ
ว้าว
โหมือยืนเท่จังเลย
ฆ่าฉลาม
ฝึกนินจาเลยหรือ
ฆ่าฉลาม
โหฝึกนินจาฆ่าฉลาม
โอ้นินจาฆ่าฉลามมาก็มานั่งได้
อะไรพี่อยากลองให้เด็กๆเตะ เตะลูกบอลแล้วเฮียก็จะเป็น
อาเมอร์ เป็นยังไง สไลเดอร์วิบ
เด็กๆสองคนเป็นโกแล้วเด็กๆจะเตะ
นี่เยพอดเดี๋ยวตอนเย็นๆน่ะเยพอดจะมีคนเตะบอลพี่เอกก็เตะนะมีแต่แบบเขาอายุเท่าเฮียพอดแล้วเขาเตะกันแล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็มีนะก็เตะกันแบบแรงมากเหมือนเฮียพอดเตะเลย
ไกลๆ โอ๊ย เตะโดนหน้า
ร้องเลย
เด็กรถไปแหวะเลย
เพราะมันเจ็บมาก
ลองสิเอามาให้เฮียมีสองทางเลือกให้เฮียเป็นโกหรือให้เด็กๆเป็นโกแล้วเฮียเตะ เฮียเฟิร์สเป็นโก โอเคได้ แล้วก็ไม่อยากโดนยัดเหมือนเพื่อนหัวได้อีกนะ ถ้างั้นเด็กๆสองคนเตะอัดเฮียโอเค ไม่อยากเล่นแล้วอะ
นี่นะคะ
ถึงคำนี้
ในเมื่อเด็ก4คนนะคะ จากที่เคยอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยกันหลายวันนะคะ
ว้า อัดก้าระวังพี่พีมนะ
หลายอาทิตย์แล้วก็พอมาเจอกันก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะคึกคืนจริงๆเลยนะคะคึกคืนที่สุดของที่สุดเลยนะคะเนี่ย
พี่จะป้อนละอื่นเหรอหรืออะไร
สนุกสนานกัน
พี่จะป้อนพี่
สุดๆเลยนะคะ
จะป้อนอื่น
ที่สนามเด็กเล่นข้างๆหมู่บ้านข้างๆบ้าน
เฮียปีนได้แล้ว
ที่เจ้านายมาอยู่นะคะ
ปีนจากตรงนี้ด้วย
ข้างๆบ้านที่เรา อยู่กันค่ะ
แต่เฮียจะปีนจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลย
ก็ระวังนะลูกนะ
พี่ปีนจากตรงนี้มาถึงนู่นได้นะโอ๊ย
เด็กๆมองมาจะถ่ายรูปให้หล่อๆ
เอ้ยเป็นยอ
พี่นุชต้องออกไปก่อนเพราะว่ากล้องพี่แฟนมันไม่มีเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
ยังไง
งั้นพี่นุชจะสวยอ่ะวอสมาลูกหล่อมากหันมาอุ้ยยิ้มหวานดีตาไม่ต้องทำตาโตยิ้มหวาน
เดี๋ยว พอไปดูคลิปเขาไปติดตามพี่นุ่นหรือเปล่าเนี่ย
เด็ด
เฮ้ยแสดงว่าก็เห็นทุกคลิปอะดิ
ค่ะ
เห็นคลิปไหนบ้างตั้งแต่พี่นุ่นอยู่บ้านใหม่
คลิปไหนต้องไปติดตามพี่แพรด้วยสิ
แล้วพ่อได้ให้ใครดูบ้างอะคลิปพี่นุชอะ
ก็วัดให้พิมดูโอ้ย
โอ้ยไม่เคยส่งไม่โปรโมทช่วยพี่นุชเลย
เนาะแล้วใครอีกให้ใครอีก
ไม่วัดให้หม่าม้ากับป๊าดูด้วย
จริงเหรอคลิปไหนอะ
พี่ดาก็ด้วย
คลิปไหนอะ
พี่น้ำด้วย
คลิปไหนลูก
คลิปไหนล่ะคะ
พี่นุชจะได้ดูว่าพี่
คลิปที่เราขี่จักรยานแล้วอาจารย์ก็
โอ้
หรอ
ยพี่นุชก็อย่าลืมดูคลิปปัจจุบันพอดกลับบ้านพรุ่งนี้อย่าลืมดูคลิปนี้นะพี่นุชจะลงพรุ่งนี้โอเคไหม
ได้ดูคลิปของตัวเองด้วยนะอย่าลืมล่ะ
คลิปของตัวเองนะคะแล้วก็ดูโฆษณาพี่นุชด้วยนะพี่นุชจะได้มีค่าขนมโอเคปะ
โอเคอ้าวคว้าขนมมาแบ่งพอดด้วย
โอ้ยนี่ไงพอดมาพี่นุชก็ซื้อปลาร้าซื้อมะม่วงทำให้พอดกินไง
ปลาร้ามะม่วงไม่ได้ซื้อแค่มะม่วงคือ
ช่วยกันไงลูกช่วยกันช่วยกัน
ซื้อแค่ปลาร้าลูก
โอ้ยเยพีมลูกพี่นุชคิดถึงหนูนะลูกนะ
ว้ายออนก้าโชว์ซิกแพคเหรอคะ
ท่าหน้าพี่นุชถ่ายรูปให้ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มเย้โอเคลูก
เฮ้ย อาม่าคือซอมบี้
ตัวอย่างน้ำค้าง
ฮะ
นี่คือเรือของซอมบี้โอ้โอ้เนี่ยแล้วโจรสลัดจะมาปล้น
ท่านผู้ชม
อาม่าเป็นโจรสลัดไม่ใช่ซอมบี้อาม่าเป็นซอมบี้
วันนี้ลูกบ่าวก็น่าเสียมากเลยไม่ ควรนะคะ ขี้เกียจอาบน้ำสกปรกโสโครก
ฮะหรือเป็นซอมบี้โจรสลัด
แล้วคนนี้เป็นอะไรคะ
ซอมบี้โจรสลัด
เป็นซอมบี้ตัวไหน
ตอนนี้อาจ้ายังเล่น
ซอมบี้ตัวไหนคะ
ได้อยู่ไม่ ทุกคนคะพี่นุชจะชอบแต่งหน้าเวลาที่นุชทำคลิปแบบเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามี
ไม่ว่าจะเกมอะไร
อ้าวโผล่หัวขึ้นมาหน่อยสิชมบี้
ถ้าพี่นุชไม่ทำคลิปแบบคุยไร้
ไป
ชมบี้โผล่หน้าขึ้นมาหน่อย
สาระพี่นุชก็จะไม่แต่งหน้าเด็กๆมายืนตรงนี้เดี๋ยวเราจะฝากช่องกันแล้วนะ เด็กๆครับเราจะจบคลิปกันแล้วนะฝากอะไรใครตอบได้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้โอ้
ใกล้ๆสิ เด็กๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
และที่สำคัญอย่าลืมดูอะไรเฮียพอดโคอะไร
โคโฮส
โฆษณา
โฆษณา
อย่าลืมดูโฆษณาของพี่นุชด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ทำไม มันต้องมีโฆษณา
โฆษณาเราก็ได้เงินจากโฆษณาไงลูก
โอ้ แย่แล้ว ทำไมอ่ะโฆษณา ถ้าคลิปเราไม่มีโฆษณาคนก็จะ
เราก็ไม่ได้ตังค์อะสิลูก
เอาเหรอ
ใช่ต้องมีโฆษณา
โฆษณาได้ตังค์ด้วย
ใช่โอเคค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายครับเด็กๆบ๊ายบายเฮียก้า
บ๊ายบาย
เฮียพอดบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
แต่ถ้าเราเล่นเกมโฆษณาถ้าเราเล่นเกมทุกเกมมีโฆษณาเลยนะทำไมให้จะเล่นอ่ะ
เฮียพิมพ์บ๊ายบายลูกบ๊ายบายครับเฮียพิมพ์บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงนะลูกนะพี่คิดถึงเฮียพิมพ์นะลูกนะ
เย้ แล้วเกือบแล้วทุกเกมมันก็เล่นชนะด้วยพิมพ์ดูสิ
อาม่าบ๊ายบายลูกจบคลิปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โห
แล้ว
เพราะต้องไปดูคลิปตัวเองด้วยนะ
แล้วก็ทำได้ ได้ พอดโดอยู่แล้วพอด
ไปติดตามพี่แพรด้วยจะได้เห็นคลิปตัวเองที่พี่แพรถ่าย
สวัสดีนะคะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาของพี่นุชนะคะ
พี่น้ำตกเอ้ยอะไรนะพี่นุชพี่แพรแต่ว่าพอดยังไม่ได้กดสับตะไคร้ให้เลย
โอ้เดี๋ยวไปกดแล้วพอได้กดกระดิ่งไงพี่นุชหรือเปล่า
อ้าวเท่านี้นะคะ
กดกระดิ่งตลอด
เดี๋ยวขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะบ๊าย
เยี่ยมมาก very good very good love love
บายค่ะ กลับกล้อง
แล้วไม่กดแชร์เห
you love you
หน้ากล้องหลังก็ไม่ได้นะคะโทรศัพท์เครื่องนี้มันกลับกล้องไม่ได้
รอ ก ดแชร์ก็กดตลอดกดไลค์ก็กด ไม่ถึงจะพอดกดทุกปุ่มที่เรากดไม่ใช่
สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เร็ว
อ่ะเมื่อบ๊ายบายหน่อย ซอมบี้ซอมบี้เมื่อบ๊ายบายสวัสดีด้วย
พี่บอย พิมพ์ดู
แว็บออดกา
พิมพ์บอยดูนี่นะอย่าคิดว่าพิมพ์อาจ
บายบาย
อย่าลืมอะไร
จะทำอย่างนี้ได้นะ
อย่าลืมอะไรคะเฮียก้า
เย้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่องเลอะเทอะ
ได้ เฮ้ย ตาย
Channel
<laughs> ไม่ใช่เอาอีกมาเอาใหม่อีกสิต้องอะไร
เลอะเทอะ Channel ช่องเลอะเทอะ Channel อันนี้เป็นช่องเดียวกันกับเลอะเทอะ Channel แต่วันนี้ขอขึ้นชื่อของเล่น Channel ของเล่น Channel โอ้ย
วันอะไร
วันดี Channel
เยี่ยมเลยออดก้าพี่แพรรักออดก้าที่สุด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม